สวัสดีค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะพามาชมบรรยากาศงานเลี้ยงสังสรรค์ของคู่บ่าวสาว ณ เมืองปากลาย แขวงไชยบุรี ประเทศลาวค่ะ แค่ทางเข้าก็คือว่า ว้าวแล้วนะคะ คือจัดดอกไม้ไว้ได้แบบอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
I learned the hard way that they all say things you wanna hear. My heavy heart sinks deep.
อันนี้ก็จะเป็นการเต้นรำของคู่บ่าวสาวนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทางคู่บ่าวสาวก็จะเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขึ้นไปเต้นร่วมกันที่หน้าเวที ก็จะเป็นการเต้นบาสโลปนะคะ ที่เป็นท่าทางการเต้นท้องถิ่นของคนในประเทศลาวนั่นเองค่ะ ดูแล้วก็สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ อีกอย่างที่ชอบมากๆเลยของวัฒนธรรมที่นี่นะคะ ก็คือการที่ผู้หญิงนะคะ นุ่งผ้าซิ่นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าไหมลาวนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าหลักๆที่เห็นก็จะเป็นเสื้อแขนยาวทรงกระบอกนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะแต่งตัวแบบสากลใส่สูทผูกไทค่ะ งานพิธีการนะคะก็ยังไม่เสร็จสิ้นแค่นี้นะคะ ก็จะมีการจุดพลุนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนอันแสนพิเศษของทั้งคู่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆสวยสดงดงามอีหลีที่มาบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นความสมบัติแก่ดาราเขาที่เห็นอยู่อยู่เนาะอ่า
สำหรับคลิปต่อไปนะคะจะพาไปชมบรรยากาศยามดึกภายในงาน
เต็มไปด้วยหลากหลายสายตาที่แยงมา ทางด้านกลางเวทีเนาะ ไป
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ห้องพิเศษให้กับทั้งคู่สมัยนั้นจะเป็นสาวเสียงในระยะต่อไปนั้นเขาจะเข้าสู่กิจกรรมเสี่ยงทายดอกไม้มงคลกันแล้วกัน
ไว้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
พูดยังจูดบ่แล้วเนี่ยอ่ายังมีอีกหลายอยู่นะยังบ่จบเพียง